พิดกันบอกไป็นได้ไงะม่ะมีไม่ไม่ได้แล้วก็พัดไมีไม่ม่เงินไมีเงินให้ไม่แก็หาทีทานใช้่อย่าหน่อยบัวนี่บัวนี่ซ้ำก็บิ่งเงินปากเท่นี่มันเห็นหันมัดจีิงมองก็บมัดบรรดูดกินมัดกินหอกขมองวุ้งขุดเจลาชิ่งกินเขาโลนี่เขาหน้าแระนาดถูกวลวงเขาเย็นขมึงเขาเชือกทนลำบานและหายอาวกินี่น้องเลย คนึงเฮ็ดเวะอยู่เพุ่นเนาะสีคนตาเพ่นเจอนุงนะนี่นีเวนุ่นั่นได้ทีามพันเลยกับพันนมุนมาแล้วมันพันหัวยเขาามีจจุบนะขามี่ะข้ามีแเฮิงรูป่าน่ะเฮิงแล้วเฮาริแล้วก็ดืเมาแล้วก็มืออเงินเจ็ดแปดบาทเจ็ปปี ยพิษกันบอกไปไหนได้นะบม่ไ hmm. ด้พ <vive lemonade> yeah. yeah, right. like um ิษคองเงินไ้่เมีอยวไม่เหี่ยวบว่าแล่วก็พักไปเวเงินให้ไม่อหี่ยไปหาจีพานใชเนี่ยอุ่นหน่อยนี่วัวนี่วัวนี่ซ้ำก็บิ่งเงิน่าแพนนี่มันเห็นหันมัดจีกมับาดินี่คนระบาดก็เต็มยุ่งหันมาเข้าบ่อชอย ดูชอยกได้เลยขันคอยอยู่วังเขาชูเลยแ้วไหนชูเลยเขาเลยโชตานลุกแล้วมาเขาเขาโมหุเงินนั่งกระเพ่นเนาะโอ้ยไอ้ปะ่อยเลี้ยงลูกล้าทำเนาะเ้ามากเลยมนาแตงเงี้ยคดหทู้ใจนําเขากระเดานิ่เจาวเอยเอาลูกลูกแล้วนะเป็นเบดูดลายลายายเนาะ พอแล้วเอาลูกเขยมาว่าชิได้กินเท่ากินแห้งเพราะมากฆ่าลูกตัวเองเนาะบทีได้ฆ่าลูกชาตัวเองมากพังระวาง่าขยู่นะอยู่หันดบางคนท่านเจชูแล้วอันนี้เจชูแล้วจะแรนไปเขาจับไหลนาะเขาอ้อมจำนวนอ่านไปหมดเลยคิดเนี่ยบงไรเลยเนาะเออโตเข้าบดได้แล้วบ่ห้ามลูกขึ้นรถดพูดตายอยู่ห้องมอญเดือดมดเตพี่เอาบดได้ที่วันนี้เอาบดได้เลยแม่เล้วมันเกิดมองกับมุดมันดูดกินหมด กินหอกขมองบางทีอ่เอ่อนกกาออนั่นก็ว่าผมจะถ่ายได้เฮือนกว่ารั้งกันนู้นไงไตปดเนื้ล,ลานกันเฮื่อนนี่แล้นหัวเนื้อทุกวงขุดจะรอชิ่งกินเขาหน้าแล้วหนานถ่วไตหมดมันเป็นกบนนเลยเออหมอพ่อได้กิดมันล่ำเลยเนาะไว้ก่อนเลยนั่งก็ว่าครั้งเขาเป็นหน่ายผมก็ให้เขาออกครั้งตลอดชีวิตกันอาโตัเป็นประชาชน มม่่่นนนอาีะขออนุญาตทานพูนคานลูกชาจะเราบระวัเฮ็ดน้ำยาใช่ไหมมง้ยเฮ็ดแหละเออตัวนั้นแหละผ่านไปชุกไม่น้องได้มดเหอนชานลดลลางมันเพียงมันแล้วบรได้ได้ลดครับได้หน้าคายหน้าทุกประวันมามาผ่านทีเจ้าชโนะเออรถไทยคนใชยนี่รับจ้างเห็ดไม่เห็ดตอกชื่อซอยหลวงเป็นไบบคอมาเรียงเงื่อนนี่เทียนหางกระได ของว่าหางปลาชามจะคนออกมาเลี one way. One way uh ้ยงนรมัดชี้คนนะมัดชี้คนเลยพนนึงหน้าท่อแมมันเลยถือไปพังน้าแมมันเลยได้ลูกปาทองในยังแต่ชามคนมายังชี้พนนึงหน้าท่อไม่รอเพ่ทันหอดเดือนออกปาดมุนมาเลยเทีทานมัดเทียงน้งเท่งจนบ่มีเลือดอะไรไปจนโย่ผู้หญิงมันจะมีทางชู้นะในเิเฮาจะเห็นน้ำมันได้เลยอนเชิ มาเห็นจนลูปูปอกวายมันปอกวายจ่เียนจนหุ่นเทศนะพัดลูกฮาวายคมพาลูกแกงกินมันมาแต่งานงานบุญชงการมันมามันพันไปหลายหมื่นไปช่วงชงการนะ่เนาะดึงชงการกับวันแล้ววะหมดเงินแต่ทงตัวเองไปคอเงินมีมีเชี่์ออกไปเงใช้ยืมหวาเอ้ยวายจะขี้ไงจะบ้านไเดียร์ไร แต่งันาดก็ทุนน้อยหนัท่านเกพูุนน่อยห้าตาบอดครับมาไงอ่ะูดพี่ความมาทุนห้กะคาดจักจิกจักจักเขาบ้านเมืองเลยคอเขาโล่สายตั้งสายบ้านยุ่ยไสเหื่นจ้ะน่ะไม่จะถ่ายเอามุดสี่คนไปมาเบิ่งไป เบิ่งพี่น้องโอ้ตาบอดอีกเนาะสําหรับเนาะลานกะโอ้พี่น้องอือๆๆลวงเต้าเวียนพ่อมึงฮอดเงินิขนมกบ่มี่คนนบ้านนะชื่อนี่ไดเออแม่หันถัวค้าลัวเขาคุกเดเนาะเาคุกยโอักหนบ่มีเหลี่ยมอแม่เขากตายลอือาหัวเขาีดพี่น้องเย พูดนึงหันเฮ็ดเวอยู่เฮิ่อนพูน้ะชี่คนเนาะพูได้เป็นเอ้ยพูบนได้ลงมาฮะเนาะลงที่คาบอีดั้เขาเย็นนี่พราว่าเป็นอย่างเนาะนงเลยกแร้อยเรียะควายพูไทยเขาให้เถ้าชองลาดที่เขากินกับบุกเขาก็ชอบหนึ่งเจ็ดแปดเท่ชื่อในได้พูนี่นะน่าคำ หมึกเลือดหมึกเลี้ยวพวกนั้อผู้ใด่าต่จะเห็นุงนะเห็นหงนั่นไปเนมเนเห็นอยู่เบาแเน่เห็นอยู่บ่ด้เห็นจจกได้เห็นเห็นด้บ่เห็นเด้บ่ละนี่ฟันมันต่ชาวหืนจนเลือดปเลยอะไรจังเปนหงนะเป็นมัตะเกิดน้ำวายไปเจ้าทายหอดลงตกอกอ ทุกมาที่บ้านมัคอยนี่เฮือนคอยนี่นักกลรอดกว่าได้แต่เฮือนแล้วเนาะเฮือนเฉยๆในยูได้แต่กินได้มายูหงันเลยได้แต่เกาพุ่นเนาะได้แต่เกาได้เหม็นได้จริงรับจ่าเขาได้หม่ได้ต่อไปเป็นแหลงเขาชื่อเกือบถือกระบุมีใช่ไหมน้องลุงไปป่ากระบุมีเกือบไปหัวเฮียนกระบุมีเกือบเออเขาเขาเนาะเขาเลื่องของเฮ็ดนี่บ่เขาเลื่องปาช้ำ นี่ก็เข้าแล้วนี่ก็เข้าแล้วขุดแหวมป่าฮาเล่ห่างก็เข้าปอชองเนี่ยเป็นยี่บ้อเขียนชื่อตัวเองนะเล่นอ่ะเป็นนะเป็นบ่เป็นยี่ห้อบัตรหนึ่งบ่าจะเป็นนอกห่ากับเขาซองติดอู้วสีน้องเลยเนาะเขาเลี่ยวเป็นได้จากเขียนชื่อเองเป็นนกกลายเป็นลูกคำัมภารนี่เนาะอยู่น้ำปะเท้าจะเป็นปะเท้าเล่าเป็นบ่ปะเท้าเขานี้ลูก ชาวเขาเองใช่ไหมใช่ซองค้นๆหน้าหน้าเจ้าน่ะเป็นอะไรก็เจ่าน้าวาวไปดูท่วมซ้ทือท่วมเลยเทาทอกมามันเบลม์กลมเลยท่วมตอนหนํงอันนั้นเทาทอกคืเข้าพี่น้องเนาะเสียแห้งเห็ดซื่อๆลงทุนนานวันนี้พอมาเจอลานน้อยชี่ค้นวันนี้เนาะมันแล้ตายเนาะันเดียวนายตุนง่ายพี่น้องเพื่เห็นกัน ช่วยคนละลรคนละเช่เนาะโซลูสังคมเนาะเือว่าเป็นดาบกเผาอยู่มืออให้ออกไปถ่ายอยู่หน้ากะนะเขาเป็นฮัตโกกตายหมดน้ำท่วมโหลายน้ำจะท่วมบานจะเจาะหน่อยบานท่วมนี่มันเอาลอยบกไวนดชิดไปมืออื้อี่จะบกบัเปือไม่ใช่เขาที่แถวพวกมันแล้วมันมาเขาอย่าว่าเขาเขาด้ง ทุเจ้ามีเวนั่งกับไปไปเล้วเด้อล่ะไปเฮ็ดเวเด้อเด้อเถียงางเด้อเี็เวจะลดไปแล้วนี่แหละพี่น้องเนาะมาเห็ดเกาหลใต้ดูตัวดีสเนาะดกินข้าวอะไรเช่นนาะก็พิจารณทึกหยาดกินมันไม่น่ากินเนาะไม่เข้าวเพียงพอหิวแหละข้าวก็ห้าบไม่ได้จะเช็ดอะไรเนาะขาดง่วงประเทศไทยนี่ยังไปข้อข้าวก็บขาด เรียกงูคนไทยบวชิดคุณหลวงรับจ้างเลี้ยงงูเขาเออสิบช่องโตหกนายช่องล้านชื่อตอนลงหน้าปีนึงพูดนะชองล้านน่ะเออชื่อเขาลงหน้านี่กันน้ำมันลดไพลนี่รถกระต่ายผมเมื่อปะอยู่ตีเลยเฮ็ดยังโบได้เลยรถนักเลยเนาะบ่ได้เมื่อยตะวแป้งเมื่อยเท่บมื่อยเงินอยู่แป้งป้าบ่อนแป้งผัดไก่เน่อยู่บ้านเฮานีโบ่มีช้ำจักเชื้อในไรเนาะน้าบาสนี่บ่มีพุ่นแป้งพุ่นอยู่ตันไห้ นี่บำเพคุณเลยทางเวพูดเลยไก่ฮันเวียดพูดเลยไก่ไก่พ like ูดเลยดอนฮาม่าพูดเลยเโอ้ยเผลอสิหอดพุนเนาะอมากใชรถเขาน่จากของกงจับโดยโคมไม่ได้เท่ตะปีปะบอกเ็าชื่อนี่แห้วตะคอเข่าเอาหายเือละสิโลชาโลมาเลยยโดยเกิดเหตุที่วราคาดคิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นคนขันนักลี้ถือว่าไล่ปีเติก็มันเข่าช้างก็ขัวเลยลูกชาวจะเนาะแปดปีแล้วเนาะจนได้ลูกเขาชีอีกคนพี่ที่หาตายคาท้องเลยน้องเนี่ยข่าวตอนใหม่เขาปิดไม่ดูไม่ยุ่งปิดแล้วที่เขาคาเมียมันรอดอึดชงอึดเงินเยอะถูกแต่ไม่มีเงินไปคูเม่เงินเงินสบายจเมียดามจะชี้ห้าสิบพันก็มัดบางทีมันคลิกเป็นงัวกิน โยนแนวมาแล้วเชื่องอเชนี่แล้ว,วยอยู่ในเมียเชื่อเครื่องใช้เฮิร์นนั่น,นแหละเนาะคอ,อยเห็นได<ห>้ได้มาลูกมดเอาพัวเอาเอาอันพัวมาลวเลยประ็ทศพม่าได้โดยเราอยู่จะคอยวันละเขาคาลูกเขาพุบงล้านมากพี่อตอนคานี่เขาบอยู่ในเฮิร์นนี่บ่บ่เนาะเขาอยู่พุ่กันให้ต<อ>้องคอยอยู่เฮิร์นต้องเอาพัวกันให้ โดยเออเมือเฮือนผัวเมือเฮือนผัว,ผวคิดว่าเขาจะได้คิดว่าจะเป็นเฮื่อนเป็นชาติบอกเขาว่าให้มือก็ได้โดยเขาเออแล้วแต่ลูกจูอเลยเนาะลูกว่าลูกว่าใได่เอา้าโดยมาจะบ๋ยวมาหจ็ดแต่ปีขากันเลยนั่งหัวโบ๊ะข่าอิ่มแล้วอะไต้องคนเป็นนายเขาบังให้เขา,า,า,เขาออกหพัง,งตลอดชีวิตเลยอ,อยื่น้องไอ้เนาะอันนี้ได้พังจาก พ่อของเราเนาะมันเลี้ยงหลานชี้คนพี่น้องเลยจะเค็ดไหนพูดเร่งพระตาบอดเองเนาะฮันว่านี่กะตาแบบเห็นหุ้งได้บ่เห็นหุ้งได้ฮะเนาะแม่หอกงไปทางไหนเขามไปลินหมูก็ลินมาได้โดยลงเือนกับย่งบ่ถตอของกันได้ขอขึ้นีเด้อ โอ้ขนไดนี้ยันลานโต๊อนี่ด็กๆเยสบายดีโอ้แม่แม่ของเจ้านะว่าเพื่อนี่นะนี่เขาไปคอนขอเขาลานไปหูเขาไห้ของเขาไปหูเขาให้นัเขาเลเขาเอาเออเอาให้ตานก่แแล้วต่ำมาเวผมหกชีกับบุ้มี่ฉันอยู่บ้านนี่เนาะบุ้มีโดยจะไปชีกับบมีเงินบ่ยชีเนี่ยเงินกับม้งมี มีเงินบ่มีน้ำมันรถเขาอีกจะไปเพราะใช้น้ำมันรถเขาโดยสอบหนึ่งเศร้าพันเศร้าพันเขาพังพากระลุกไข่ช่องชะมึกนีดเลยโดยช่องชะมึงเมย์เมย์เงินถุกนี้คือตะกี้เห็นว่าลูกอยู่น้ำเอาแค่เนีอันนี้ลูกก็ไปเอาครัวมัดลูกซ้อมมันต้นมัดขัด ขออนุญาตอันเมียจะได้เฉาโมมีป่ปะเมียขอก็มีเข่าอะไอยู่หน้าแล้วยังขีมาปะเมียพันธบัตรโดยมาแล้วทำไปนำเอาอยู่หน้าเออบอแล้วเรานอนหนา้าบอหรือไบรนอนหน้าบอและวคอยเผาแม่เลื่อนนี่เฉา่ออบมมีผู้อยู่นำเนาะจากเช็ดอิสระเน,ใน,ใน,นาะมาเห็นสภาพครอบครัวของเราเนี่ยกับพี่น้องเลยอันชื่อในเลิกก็ลืมชื่อเไปโดย พมสิแม่คนนี้นั่งฉีดเนียเมียพนังใช่ด้วยชื่อล่พ่อพ่อมีน้องพ่อพ่อมีเนาะนี่เธอกระเทาเลยใต้ลานก็ขี้ค้นนะชี้ค้นใจจะเคลื่อนอะไรพี่น้องมาเห็นสภาพเนาะว่าช่วยในนายเออตายเลยเพราะได้เข้าขึ้นจะต้อง่ำเพราะได้ทรงวอนผู้ใจบุญเนาะพี่น้องเลยเห็นเเกือบชี้ถือกระโปงี่ลานก็ได้เครื่องนุ่งไปตรงนี้ได้ส่มเะ ่ไปแบบชุดแบบนุ่งบ่ว่าฟังได้นี่แหละเออมึงบ่เขาทีมไทาเมืองทีมเออร้านโดยเองก็หาบ่ได้ขอก็งชเขห้นเครื่องเฮอเนาะําชมไทยเจ้าเจ้าเห็นอยู่บ่เฮานี่เห็นบ่เป็นทาๆบ่ทายงเจ้าเห็นหุงนะ่เพิ่นนี่เออพ่อม่สิชื่อเนาะ มาพีโดละนั่งลงดูนั่งเลยนั่งลงละนั่งลงดเออได้อยู่ได้อยะมามาพีโดนั่งมาพีโดเป็นเิ่บริขารบีบอมานั่งพีดพู่เิลุูปเอ้ยนะนั่งลงละนั่งลงเีนเรียวนั่งกล นางเป็นแถวเลี้ยงคนกันผาโดยนี่ยับคำว่าผู้นั้นบอกผู้เป็นเลยผู้ดใดผู้นี้เด้ผู้ใหญ่ๆเลยผู้นี้ผู้นั้นหมดไปเลยนะออผู้อยู่ยยาายรังอ,อ,อยู่ทางนี้ค้ำดั้มแบางหน้ากันอยู่เลี้ยนชัดนี่นี่เราไม่อยู่นี่นี่ว่อยู่ทางนี้เอออยู่นี่ก็ได้ล่ะมันจางแจงวะแม่นี่เห็นไหนี่ผู้เอือดได้เออนี่นี่นั่งนี่ก็ได้นี่ม<ะ>ันบังกันนี่โอ้ยนอนในรังเขาอีทาย เวางความมาวางทันท่าก็หกปีน่อโดยทันหอบสิบเองหกปีป่ะคนนี้เข้าเฮตลนะบ่กคนนี้เข้าแล้วไหน้องหาต่อหาพุ้นี้เนปผู้นี้วันผู้นี้บอกเป็นเอยเนี่มาพุนี้ผู้นั่นบ่อผู้นี้น่อกู้นี้น่อกู้นี้ผู้นี้ผู้รับ ผู <muitas S 2> ้ใดบ่อยหุ่งผู้นี้เออมาอ้ายอือบ่อยเห็นหุ่งพี่น้องเนาะนั่งไวอ่ะขาว่ามีผู้เลี้ยงอยู่ที่บ้านเขาไม่ได้ไปต่อบุญเขาเขาเลี้ยงคนเด็กจะมีหรือเป่จังว่าเด้อะเฮ้ยนขณะนั้นเราเห็นหุ่งเขาเลี้ยงเขาอ่ะอืเขาก็ไป่ทามเช่นจักเช็ดจังไดเนาะพี่น้องมาเห็นสภาพเขาขัวของลาบก็ได้โอ้ยนีเขากินขนมกระเบงเขามีเงินหามไรเขาไล่ไปพุดจล่อ ได้มือนิบพันนมหยาทังกินขนมชีเอกระโปรงบะมี่เกืบถือเลยจะคนเลยบบ่มีเลยนี่ยีเดียวควยได้ได้หนัมากคยไปยืมหาเย็ดเนี่ยมีวดีปดนี้นอเขาเกอเจ็ดสิบพันพี่น้องเยหเหยีบเกือบเครื่องที่ยา ชื่อ่ะไรก็ภูพกนั่งดำนั่งค่ำนั่งดำนั่งค่ำผู้นี้ได้ใช่เลือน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 เลื่อนข้ามเพราะแม่เป็นชัยได้ตื่นโดยทอผู้นี้บอกประธานเข้าเห็นเข้าแล้วบลาบเข้าแล้วเข้ามาเลยเลยเข้าเลยบ่ห้องห้องได้ไหนปูนึงบ่ห้องผู้นึงบ่ ยังบช่ไมคับนึเียชอก็ไเได้แต่เขาแต่อืยน้เฮ้ยกเปีอเลยุ้ยยังถือแตเตดไดเนาะเหตรบพวกเขาเนี่ยชิชิได้แต่ห้าเขากินเหลี่ยงเขายังบุกหลอดไต่หลอดผิดเกือบเขาไมจไกินเลยได้หัวนาเลยไป้เขากินแต่เขาได้ลรใหม่ตมเใหม่จะขอห้าเจคอ มันผ่ได้เลยขอยามนีเผบุมีแนวแรกเนี่ยเปลี่ยนเผื่อได้ท่งนมีเพื่นทายของเขาหนาเนาะมาเย็นครอบครัวนี่ไปอบครัวนี่กินเขากินขนมกับเบิ้งหน้าเขานะโดยนี่บุมมีงชมเชือกเก่ากันแล้วบุมีเนาะท่านเขาตีมิจะให้เพราะว่ามดเจ้าชีคนแต่ว่าชูมันเปรี้ยวโผล่ก็ตีเขาว่าหยาดหยาดยังในผูมิ นี่เขาตีเขาเบิง่งิถือให้ถึงเหลือเบิ้งมาหานบอกเขาว่าโง่ในคณะว่าจย์กับนี่น้ำยู่ถึงบอกเขาไงาาาาามาใคาเนีเนาะพอได้ไปหาให้เห็นงานมันขมั่งเนีนยนเ่ยมันจไป เจ็ดปีป่ะวนนี่บ่หปีป่หปีสิไนะอใหญ่ไว้เนาะไวจริทุนี้ห้าปีะกรฮอองประชองหปีโอเคง้เนาะสมัยก็เขาเห็นโดยสมัยบ้าไปของเฮ่นนี่ปปีกเรืเขาเฮ็น้ตะกี้อผู้นั้นเป็นมู่บวผู้จูไกผู้น่ะคือปรมานั่งเนาะพี่บฮะมูนาบ้านติดัง อืออืโอ้พีนาะพี่น้องเลยจนค้ำแล้วมาเห็นเล่ากันวันนี้เนาะมาเห็นเล่าบุญเข้าก็นเพิ่งให้เพาะมาจาเขาบอกว่าพาะไอ้เจ้าเพาะหลัดแต่เลยถือว่าเพาะกินข่าวแต่เขาเมื่อเขาบอกว่าเคาไมมีไฟลงมานะมีแต่เฮาเฮาก็มาเห็นงานอยู่ใกล้นี่ใช่โอ้มหวันนี้ก็มาเห็นครอบครัวหนึ่งพี่น้องเลยครอบครัวของบอกและไล่คนยุ่งกับไครห่มเนาะหรือพ่อห่มเนาะอือยู่นน นแม่พี่น้องเลยมาเลงลานชี้ค้นเนาะแม่เพิ่งจะเสียชีวิตเลยนะ้องเลยอ่าดปอดบเนาะทันหันเนาะอาขนมอ่โมมี่อย่างเธอนี้กะนหกมือหนกใจอเห็นบ่เห็นรึบอเพาเป็นตาเท้านอเห็นยุ่นนึงกันหน่อยเนาะนกมือใจ ได้เนาะนี่เนาะนี่บ่าวก็บ่มีหยังมาให้เนาะคือเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเดินทานเพิ่นเห็นกําลังสิกลับบ้านมือนะมาเห็นกลอนี่หมดแล้วเงินตัวหมดไปือขนมม้าแงแล้วเนาะอ่าเห็นนั่นหมู่คู่ได้กินัดเออยากเนาะะกินอะไรเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย อือืมอืมอมอเน,นาะหลายเดื่อนนี่หลายเด้อนก็ด้ขนมก็ได้เห็นบ่มีนยังหให้เนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้มาเห็นครอบครัวพวกนี้ก็โอ้ดูต้นชงสานนะมาเห็นนะก,กับเมียรับเมียก็ไดาเลยพ่อแม่เสียชีวิตพี่น้องเนาะนี่เนาะอันแม่เพิ่อนเสียชีวิตนอนโดนผัวตีผัวฆ่านะนื่องจากว่า แม่ยชิงคือพอดีนะพี่น้องแต่ชงการพู๋เนาะเตะชงการโดยประเทศไทยอึดเขานำพู้นี้ก็ตาบอดนี่พี่น้องไอ้นี่ตาบอดตาบอดใช่ไหมนี่ชื่อในเลือดเขาในญาติทำไม่เลื่อนเมื่อเลอแม่มันเอาไว้แล้วเลื่อนเนาะตาเลือนตาบอดพี่น้องจะเขียนได้ไหเนาะเห็นได้บอเด้นะปัดเห็นก็เห็นเล็กเน้อยเนาะบมเมนจะบอเห็นแท่บึ้งเราย่างไปยังได้ยางได้ไหนยูเต้นเฮือนนี่เลื่อนเบียดบัลลัยอะไรแบบเลยเอให้เผาเต้นเฮือนกับเมยนี่ เนาะมีหค <l> ุณหลอดไม่ได้หาวายทุกคินเลยขอเลี้ยงงัวคนไทยฮะกบมีอืมครับจ้างเลี้ยงงัวกับชองร้านพุทธพุมชื้อเขากินหมดเลยหมดแล้วบะคุ้มช่างอยู่แหงไลยเขาเนาะเจ็ดเชนปาเจ็ดเชนเป็ดเจ็ดเชนเป็ดห้าสิบโลกรับชาจมือหนาชื้อเจ็ดเช้าในฮานเวียนน่ะลงล้เจ็ห้า ชิปพันธีเอามาเธอเขาบ่บุญมันนะน่ะไอ้ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องสักชาล่าดเราช่วยเหลือเนาะถ่า,ายไปเลยก็เขาเล่าช่วยเนาะโอ้คือเห็นแล้วพี่น้องมันบ่มีเาเกลือถือเนาะรักๆก,ก็ได้เกลือถือได้เครื่องนุ่งเข้าอองหงี่เนาะาลูกหลานกับอะไรยอย่างก,ก็ได้เนาะเ,เขากินข้าวกินหนด้กินหนังหงี่เนี่เขาม่งใ้กินเท่าใจเายนั่แหละก็โดยเหบริเวณก็บ่ได้ เข,ขาไยเนาะเขาเฮี้ยนน่เขาชื่อเขาหูเขาเหตล้แล้วก็ตัอีกม,มันีมนเขาแลหมืมันเข่ามันเสา,าได้มือนเนเาะปรปองเพืาคุจิโร่แล้วเนาะไปคุดแต่ไล้จิโร่ไปน้ำรถไทยเขาเป็อยางนะเขาไปน้ำร้อน,น <c oughs> ไท<ไ>ยเขาเท้าูเพื่อนาคุด เทปใบไกๆนี่บอ่ะคอยคือดอกผู้นี้เนเป็นชเป็นเอยน่ะเป็นเอยนังดั่มโมเมนเนาะเขายู่ได้ช่ยวมาเขาบ่ไปอยู่นึ่งเขาเขาอยู่ยนของอยเมื่อพ่อยช่หนุ่มคอยเมื่อว่าบุร้ใยอยู่บางชนู้ใดบยบยงผู้ยู่เหินได้คอย มาเห็นงานเรับกันเขาโมไปเออแล้วกันบางเดินมันไกลที่ป่ายกิโลอะไรกันแวะมาทักทายทองชนบทแถวนี้นะอ่ากับบางเดินมาเห็นครอบครัวนี้ครอบครัวนึงพี่น้องเงินเนาะใช่บางชนใช่เนี่ยเพื่อนเชียร์ชีวิตเนาะมาเห็นกันเลยกองบุญดุยังเขาไปใช่บุญยังอือปังเขาพังกับพังแล้วล่ะอัไปใช้ลูกใช้เลขเลยห่อคือเขาห่อมาพังไปเลยเหยียบไปเลย โดยบ่ม <Do> ีเง <punishment S 2> ินเลยเนาะบ่มีเงินเฮ็ดโอ้มันไว้จะเผากะปุ้ยไผอยากตัดใหม่ตัดตอกอีกบ้างไผอ้าวพังพังก่านั้น็พัง่บ่จะอดหมู่าเขาว่าเขาโดยอ่อหมู่า้เนาะนว่าูลาใหญ่นี่ในได้คให้าบุญนะ มม่หลายเไยปะไปกันนานเนีเ่ยลูพอก็ถูก